สองอยู่นี่แล้วก็สาวอยู่นั่นมาคุยกับอันดับหนึ่งก่อนดีกว่าคุณต้นนั่นเองยินดีด้วยนะครับกับความสำเร็จในครั้งนี้นะหลายๆคนบอกว่าคุณเนี่ยคือเข้าบ้านปุ๊บแล้วเนี่ยโอ้เสียงดีมาก คิดไหมว่าเขาจะได้
คิดค่ะ
ตั้งแต่เข้าบ้านเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือเสียงของเขานี่มันยังไงมันพิเศษ
เสียงของเขาเป็นเอกลักษณ์มากค่ะ เขาร้องได้ทุกแนวค่ะเห็นได้จากสาวจันทร์แก้มโป่งเขาก็ยังร้องได้ค่ะ
อ่ะสาวจันทร์สักท่อนหนึ่งไป1 2 3
ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่เห็นสาวจันทร์
อ่ะสตริงหน่อยสักหนึ่งเพลงเพลงไหนก็ได้ที่คุณชอบ1 2 3
อยากจะขออยากจะขอร้อง อยากจะขอให้เหลือหนทางให้ฉันนั้นเดินได้อยู่อยากจะทำ
สมแล้วล่ะ
ครับ
ชื่อจริงชื่อต้นนะฮะต้นทัศนสิทธิ์นะฮะจากคุณมังคุด ใช่ไหมเป็นอะไรกับคุณเหนือสมัยก่อน
เป็นญาติ
ญาติห่างกัน ทางไหนครับ
ทางพ่อ
ทางคุณพ่อแล้วว่าหลายๆคนสงสัยกันว่าเป็นอะไรคุณเหนือใช่ไหมครับเอานะฮะแล้วรู้สึกไงบ้างที่เขาบอกว่าเนี่ยเราเป็นทาง AF ฟังนะประโยคนี้เลยนักข่าวบอกที่เสียงดีที่สุด ในประวัติของ AF เลย8 ปีที่ผ่านมา
ดีใจมากครับแต่จริงๆแล้วข้างล่างก็คง ไม่ขนาดนั้นมั้งครับเราก็หลายๆคนก็คงจะเก่งแล้วก็ถนัดในทาง ระดับนี้ก็แต่ว่า คนดีที่มีอยู่ก็คงค่อนข้างดีใจกับเรา
แล้วตอนนี้มาคุยกับทางเราบ้างดีกว่านะฮะคือต้องขอบอกว่าที่พี่ชอบมากตอนที่ร้องเพลง On the Floor คือลีลาในการเต้นจำได้ไหมฮะจำได้ไหมฮะโอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวเต้นให้ดูอีกรอบ มาต้องใส่เอว ใส่วิกก็คือตอนนั้นแบบว่าทุกคนอึ้งมากว่าเธอสามารถทำได้ทำได้จริงๆนะครับต่อมานะมาที่คชาบ้างดีกว่าคชาที่จะสังเกตไหมครับว่าคชาที่จะหน้าเดียวตลอดเวลาใช่ไหมมักไม่ค่อยมีหน้าอื่นเลยนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าคชาที่ขอหน่อยได้ไหม ขอให้คชาทำหน้าที่บ้าบอที่สุด คชาดูหน้าสิดูในภาพเลยด้วยนี่ก็หน้านี้ละดูภาพต่อไปหน้าเดิมนะ ขอหน้าที่ต่างกันดีกว่าหน้าบ้าบอแล้วกัน1 2 3 เหลือเกิน คุณผู้ชมแต่ไฮไลท์คือนี่ครับ สังเกตว่าแฟนๆเอาปิดหน้าเลยปิดหน้าเลยพี่นะโดดงานมาครับ โดดงานฝั่งนี้บ้างโดดเรียนคุณผู้ชม โดดเรียนนี่เด็กชายเด็กอะไรเนี่ย รักมากนะฮะผมห้ามให้มาในสตูดิโอแล้วคุณผู้ชม ไม่ยอมอยากเข้ามาดูให้ได้ผมบอกว่ารายการเราไม่สนับสนุนคนโดดเรียนและโดดงาน แต่เขาร้องไห้วิงวอนเมื่อเช้านี้ผมคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคนมาร้องไห้ต่อหน้าสตูดิโอคุณว่าคุณจะทำยังไงไล่เข้าไปเหรอคุณก็ไม่สามารถไล่เข้าไปได้แต่ที่แน่ๆนะฮะเพราะแฟนคลับเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าทำให้คุณมีวันนี้ด้วยถูกไหมมีอะไรอยากจะบอกเขาทุกคนที่ให้กำลังใจคุณมาโดยตลอดนะครับเอาเริ่มที่ต้นก่อน
ก็อยากจะขอขอบคุณมากครับทุกกำลังใจครับที่ทุกคนมาครั้งที่แล้วมาให้กำลังใจ ต้นที่เป็นเหมือนเดิม ขอบคุณมากครับ
เอาละครับแพรครับแพรครับ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงโหวต
ครับ
ทุกคนนะคะที่ทำให้แพรวได้ มาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากจริงๆ
ขอบคุณมากครับ เอาละครับคชาครับ
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่มีให้คชามาตลอด 3 ปีที่พยายามกับเวที World
เอาละครับขอแสดงความยินดีด้วยกับ winner ทุกคนของการพูดแฟนเอเชียซีซั่นที่ 8 ครับขอบคุณมากครับทั้ง พักกันแป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังดวงสถิติกันดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องของการเงินของพี่น้องชาวไทยนะโดยอาจารย์ของเอกผู้พยากรณ์หนึ่งเดียวในโลก ครับ